พี่น้องพร้อมที่จะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์นะครับงั้นพี่น้องเราได้แจกสูจิบัตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ ที่เราเข้ามาน้อม รับพระคำของพระองค์ ที่เป็นเหมือนอาหารฝ่ายวิญญาณ เราจะกินอาหารนี้ด้วยความรู้สึกอร่อยอร่อย ที่จิตวิญญาณเราชื่นชมยินดีที่รับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามา หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณหล่อเลี้ยงหัวใจชีวิตและเกิดความเชื่อให้เกิดความมั่นใจและไว้วางใจพระเจ้าให้เกิดฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของเราให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินอยู่บนความเชื่อ ดำเนินอยู่บนความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีฤทธิ์เดชมีการอัศจรรย์ ให้พระคำของพระเจ้ากลายเป็นเลือดเนื้อชีวิตของเราเป็นพฤติกรรมชีวิตเป็นความคิดข้าแต่พระเจ้าที่ไม่เพียงแค่เป็นความรู้ที่ประดับไว้ในสมองเท่านั้น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอฤทธิ์เดชของพระวิญญาณสุดได้ทรงแตะต้องสัมผัสเจิมข้าพระองค์ในการที่จะแบ่งปันและเจิมพี่น้องทุกคนที่จะรับฟัง ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ หัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้เรื่อง มหัศจรรย์ชีวิตในพระคริสต์พี่น้องพูดด้วยกันนะครับชูมือบอกว่าบอกกับตัวเราเองเหมือนเราตื่นเต้นและดีใจมหัศจรรย์ ชีวิตในพระคริสต์ อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ ชูมือขึ้นด้วยนะครับ มหัศจรรย์ ชีวิตในพระคริสต์ นะครับพี่น้องอยากดูใครบางคนมาแสดงบนเวทีไหมครับ <laughs> นะครับ อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับมหัศจรรย์ ชีวิตในพระคริสต์ เอเมนนะครับพี่น้องให้เราทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยตื่นมาตอนเช้าขอบคุณพระเจ้ามหัศจรรย์ชีวิตนี้ ในพระเยซูคริสต์มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้น เอเมนไหมครับ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้เสมอ ฮาเลลูยา อะไรที่ยาก ก็จะง่าย เอเมนนะพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ก็จะหาย อุปสรรคปัญหาความยากลำบาก ก็จะถูกเคลื่อนตกทะเลไป นิสัยบาป ที่เราเบื่อตัวเองไหนใครมีนิสัยบาปที่เบื่อตัวเองบ้างไหมครับ ให้พระเยซูคริสต์ชำระล้างและเปลี่ยนหัวใจเราเอเมนไหมพี่น้อง เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17พี่น้องอ่านด้วยกันดังๆ1 2 3 ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ร่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 2 โครินธ์บทที่5ข้อที่17เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ร่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนฉะนั้นสิ่งเก่าๆจะร่วงไป เมื่อเราบัพติศมาในน้ำพี่น้องสำหรับคนที่ยกมือแล้วเตรียมตัวพร้อมสำหรับเดือนหน้า ให้ท่านเชื่อนะครับว่า สิ่งเก่าๆตัวเก่าของท่านถูกฝัง เมื่อเราจุ่มลงไปในน้ำเนี่ย คือเราตายไปแล้ว โรคภัยไข้เจ็บ คำสาปแช่ง ความผิดบาป โทษแห่งความบาป คำสาปแช่งที่มาจากบรรพบุรุษ นะการที่เราเคยเป็นทายาทอสูร นะครับทายาทผีปอบผีกระสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือหมายความว่าคำสาปแช่งที่มันได้รับมาจากบรรพบุรุษที่เราไม่อยากได้รับ ซึ่งมันมีจริงเนี่ย พวกเนี้ย มันจะตายไป พร้อมกับตัวเก่าถูกฝังไว้เรียบร้อยแล้ว และเมื่อเราเป็นขึ้นมาใหม่เราถูกสร้างใหม่ในพระเยซูคริสต์ นะครับ เราเป็นคนใหม่ที่ปราศจากบาป ที่รับการปลดปล่อยจากคำสาปแช่ง เป็นคนที่ ชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้า เป็นคนบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าเอเมนไหมพี่น้อง เอเมนนะครับพี่น้องครับสิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เราเชื่อ และมันจะพัฒนาความเชื่อสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้องมนุษย์เราเนี่ย เราทุกคนเกิดมา พร้อมกับการถูกคุมถุงชน พี่น้องเข้าใจคำว่าคุมถุงชนไหม คุมถุงชนคือเราโดนจับแต่งงานโดยที่เราไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความบาป และเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับการอยู่ภายใต้กฎแห่งความบาปและกฎศาสนา ความดีและความชั่ว และผลแห่งความบาป เวรกรรมทั้งหลาย สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราได้กระทำ นั้นเราเกิดมาพร้อมกับความบาปและการถูกคุมถุงชน นะครับพี่น้องลองดูภาพการถูกคุมถุงชนคือการแต่งงาน เราถูกเกิดมามนุษย์ทุกคนก็แต่งงานแล้วแต่งงานกับธรรมบัญญัติ นะครับ น้องเห็นภาพไหมครับ นี่คือภาพการแต่งงานบน นะครับ เจ้าบ่าวได้เอาแหวนสวม มือเจ้าสาว เจ้าสาวกลายเป็น คนของเจ้าบ่าว เป็นภรรยา และเจ้าบ่าวที่ภาพนี้ พี่น้องเห็นไหมฮะ การสวมนั้นสวมแบบ เป็นไงครับ ทนุถนอมไหมครับ ดูไม่มีคนตอบไม่ทนุถนอมเลยสวมแบบอะไรครับบังคับไหมครับ ดูแบบบังคับเลย นะครับผมอุตส่าห์พยายามหาภาพที่มันสื่อ นะครับเป็นการ เหมือนกับเจ้าสาวโดนจับแต่งแล้วก็สวมแหวนบังคับเลย นี่เขาเรียกว่าการถูกคุมถุงชน แต่งงานแบบไม่เจ้าสาวไม่ได้เต็มใจแต่ก็โดนแต่งไปเรียบร้อย มนุษย์เราเกิดมาพร้อมความบาปและศาสนา ผมเกิดมาพร้อมกับศาสนา เกิดมาพร้อมกับถูกสอน กฎแห่งกรรม ถูกเกิดมาพร้อมกับความเชื่อ ต้องทำความดี ทำผิดตกนรก เกิดมาพร้อมกับกฎศีลธรรมต่างๆ และทุกครั้งที่ทำผิด ศาสนาก็จะบอกว่าเจ้าเป็นคนชั่วเจ้าเป็นคนบาปเจ้าเป็นคนเลว พี่น้อง ภาพของธรรมบัญญัติศาสนาเป็นภาพเหมือนกับเรามีสามี เราถูกคุมถุงชน เป็นสามีที่ บังคับ แม้เราไม่เต็มใจ เกิดมาปุ๊บมีศาสนาของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เรามีโอกาสเลือกไหมไม่มีโอกาสเลือกนะครับคุมถุงชนคือการที่ถูกจับแต่งงานโดยที่เจ้าสาวไม่มีโอกาสเลือก นะครับ และสามีคนนี้เป็นสามีที่ดุมาก ทุกครั้งที่ทำผิด เขาก็บอกว่า ใช้ไม่ได้ ตัวลงโทษ เราเลยต้องทำงานบ้านด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ด้วยความรู้สึก กลัว ทำสิ่งที่ดี ดำเนินชีวิตโดยความกลัวเพราะมีกฎ ที่บังคับขู่เข็น ทำเลว เจ้าจะต้องรับโทษ แห่งความบาป ห้าม ทำนู่น ห้ามทำนี่ สิ่งต่างๆเราก็ต้องอยู่แบบสภาพอย่างนั้น โดน กฎ บังคับ หลายสิ่งหลายอย่าง ต้องทำสิ่งนี้ แล้วบางครั้งเราก็ทำไปแบบที่เราไม่รู้ตัวและไม่เข้าใจว่าต้องทำทำไม เด็กๆผม โดนสอนห้ามกินเนื้อวัว นะครับ ผู้ใหญ่ในบ้านสอนว่า วัวควาย เป็นสัตว์ใหญ่มีบุญคุณไถนา ห้ามกิน กินแล้วเป็นบาป ผมก็ไม่เคยกินเนื้อวัว ไปโรงเรียน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่หอมมาก นะครับ เราก็ กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวหมู ไปเล่นกีฬาเหนื่อย นะครับ หน้าโรงเรียน ชั้นประถมของผมเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็วันหนึ่งก็ย้ายมาที่รังสิต นะครับ หน้าโรงเรียนของผมเนี่ยก็มี รุ่นนั้นคลองรังสิตเด็กนักเรียนยังว่ายน้ำเล่นน้ำ หน้าโรงเรียนอยู่ ผมก็ไปว่ายน้ำหน้าคลองรังสิต หน้าโรงเรียนนะครับแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือก็ยังพายมาขาย นะครับ เพื่อนๆก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือกัน อร่อยอร่อยผมก็ กินไม่ได้เพราะโดน สั่งไว้ห้ามกิน วันหนึ่งผมก็อยากลอง ในโรงอาหารบอกกับแม่ค้า ตอนประมาณสักป.5 แล้ว นะครับ แม่ค้าเอาก๋วยเตี๋ยว ชามหนึ่งเส้นเล็ก ไม่ใส่ลูกชิ้นเนื้อวัวไม่ใส่เนื้อวัว เอาแต่ก๋วยเตี๋ยวกับน้ำซุป แล้วก็ผัก เพราะที่บ้านสั่งห้ามกินเนื้อ นะฮะแต่กลิ่นน้ำซุปมันหอมมากเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายวันหนึ่ง ก็ลองไปกินดูปรากฏว่าโอ้โหมันอร่อยมากเลยเนี่ย ลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยมัน อร่อยจริงๆนะฮะ ตั้งนั้นมาพี่น้องว่าผมกินต่อไหมครับ แอบกินตลอดเลย แอบกินตลอดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราเริ่มแหกกฎแต่ทุกครั้งเรากินเราก็รู้สึกว่า โอ้โหเราบาปไหมเนี่ย แล้วเราไม่เชื่อฟัง ผู้ใหญ่สั่ง นะฮะต้องมารู้สึก guilty ตัวเองตลอดเลยว่าฉันบาปไปแล้วฉันกินเนื้อวัว ฉันบาปไปแล้ว กินเจอีก เดือนตุลาทีไรนะผมจะต้องห่อข้าวไปโรงเรียนทุกครั้งและเพื่อนกินอาหารเนี่ยผมก็ไปนั่งกินกับเขาไม่ได้ โดนสั่งมาห้ามไปนั่งกินอาหารในโรงอาหารเพราะว่ามันมีของที่คนเขากินเนื้อสัตว์ นะฮะเราต้องแยกตัวมานั่งกินกล่องข้าวนะฮะ10 วัน ที่ไปโรงเรียน นะครับ นี่คือสิ่งที่ เราเลือกไม่ได้เลยเพราะเราเกิดมาพร้อมกับการถูกคุมถุงชน แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพราะว่าพระเจ้ารักโลกนี้ จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่ไว้วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ แม้ว่าผมจะถูกคุมถุงชน ด้วยความเชื่อสิ่งต่างๆมากมาย แต่สิ่งเหล่านั้นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกผิดตลอดเวลา กินเจ นะครับไม่มีอาหารกินอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งหรืออาหารในโรงอาหารที่โรงเรียนโอ้ยเราบาปอีกแล้วไปกินเนื้อสัตว์ เพราะกฎห้ามเราไว้ว่า10 วันนี้ห้ามกินเนื้อสัตว์ปรากฏว่าวันนั้นลืมเอากล่องข้าวมา ต้องเรียนไปถึงตอนบ่าย เราก็อ่ะ ไปกินข้าวกับเพื่อนเพื่อนกินอร่อยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราบาปอีกแล้ว นะฮะ บาปเพราะกินเนื้อวัว บาปเพราะกิน เนื้อสัตว์ เริ่มรู้สึก นะครับ พี่น้องที่รัก ศาสนา ฆ่าสัตว์ ตอนเด็กๆผมตกปลา ก็จะมีกุ้งฝอยไปช้อนกุ้งฝอยมา ก็ไม่อยากฆ่ากุ้งฝอยก็บอกเพื่อนเฮ้ย ช่วยเกี่ยวเหยื่อให้หน่อย ก็ตกสนุกพอได้ปลามาจะย่าง ช่วยฆ่ามันให้หน่อยแล้วย่างกินด้วยกันความรู้สึกเหมือนกับ เราอยากกินปลาแต่เราก็ไม่อยากเกี่ยวเหยื่อ และเราอยากกินปลาย่าง เราก็ไม่อยากฆ่ามัน นะครับแล้วมันจะกินยังไงถ้ามันไม่ถูกฆ่า นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าโอ้เราฆ่าสัตว์ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับความบาปเป็นการฆ่าสัตว์ บาปเป็นการโกหก บาปเป็นการทำสิ่งหลายๆอย่างที่ ศีลธรรมบังคับว่าห้าม ห้าม ข้อหนึ่งห้ามข้อสองห้ามข้อสามห้ามข้อสี่ห้ามข้อห้าห้าม นี่คือสิ่งที่เรามีสามี ที่เราได้รับมา จากการถูกคุมถุงชน แล้วสิ่งเหล่านั้นก็ชี้ ชี้ชี้ชี้ เราพยายามทำดีที่สุดแล้ว พี่น้องผมพยายามมาตั้งแต่เด็กจนถึงป.5 ที่จะไม่กินเนื้อวัวพยายามมาแล้ว นะครับแต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า ครอบครัวผมญาติผมบางคนไม่เคยกินเลยตลอดชีวิต เขาก็อยู่ในกฎนั้นแต่เขาอาจจะพลาดในกฎอื่น จนวันหนึ่ง สามีคนนี้ตายลง พระเจ้าพระเจ้าได้บอกกับเรานะครับว่า อัศจรรย์เราได้รับการแต่งงานใหม่ กับพระเยซูคริสต์กับพระคุณของพระเจ้า1โครินธ์บทที่7ข้อ39บอกว่า ตราบที่สามียังมีชีวิตอยู่ภรรยาก็ต้องอยู่กับสามี ตราบที่ใดที่เรายังอยู่ใน ศาสนา อยู่ในกฎแห่งศาสนาเรายังถูกคุมถุงชนอยู่ เรายังต้องอยู่ภายใต้ศาสนา เรายังต้องอยู่ภายใต้ความเชื่อสิ่งเหล่านั้น และศาสนาธรรมบัญญัตินั้นเปรียบเสมือนสามีที่เราต้องผูกพันและเชื่อและอยู่ภายใต้ ตราบใดที่สามียังมีชีวิตอยู่ภรรยาก็ต้องอยู่กับสามีถ้าสามีตายนางก็เป็นอิสระจะแต่งงานกับชายใดก็ได้ตามใจ นะแต่สำหรับอาจารย์เปาโลได้สอนคริสเตียนก็คือจะต้องแต่งงานกับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับเพราะว่า เพื่อพระพรจะมาอย่างครอบครัวเขาและปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาทางความเชื่อจะเกิดน้อย นี่คือสิ่งที่พระชนะได้บอกไว้ ในโรมบทที่7ข้อ1ถึง2ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายท่านไม่รู้หรือว่าข้าพเจ้าพูดกับคนที่รู้ธรรมบัญญัติแล้วว่าธรรมบัญญัตินั้นมีอำนาจเหนือมนุษย์ ก็เฉพาะขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นเป็นต้นว่าผู้หญิงที่มีสามีอยู่ นั้น ต้องอยู่ภายใต้กฎประเพณีสามีภรรยาแต่ถ้าสามีตาย ผู้หญิงนั้นก็พ้นจากกฎนั้น โรมบทที่7ข้อ6กล่าวว่าแต่บัดนี้เราได้พ้นจากธรรมบัญญัติคือได้ตายจากธรรมบัญญัติที่ได้ผูกมัดเราไว้ เพื่อเราจะไม่ได้ประพฤติตามตัวอักษร ไปเป็นประมวลกฎธรรมบัญญัติเก่าและดำเนินชีวิตใหม่ตามลักษณะของพระวิญญาณ ขอบคุณพระเจ้าที่ เพราะความรักของพระเจ้าพระองค์รู้ว่า กฎ ธรรมบัญญัติ มีไว้ เพื่อฟ้องเรา เราไม่สามารถดำเนินชีวิต ปราศจากบาป และไม่ผิดกฎ และอยู่ในความบริสุทธิ์ได้ 100% ไม่มีมนุษย์คนไหนที่อยู่ในความบริสุทธิ์ได้ 100% ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ทำบาป เพราะว่าผู้ใดที่บอกว่าข้าพเจ้าไม่เคยทำบาปผู้นั้นก็เป็นคนมุสา ทุกคนเป็นคนบาปทั้งสิ้น และกฎธรรมบัญญัติศาสนากฎศีลธรรมทั้งหลายเป็นสิ่งที่ฟ้อง และชี้ และเราอยู่ภายใต้กฎนั้น ตราบใดก็ตามที่เรายังอยู่ กับศาสนา เรายังอยู่กับกฎธรรมบัญญัติยังเป็น สามีภรรยา เราก็ต้องอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้น แต่พระเจ้าให้โอกาสเลือกกับเรา พระเยซูคริสต์ ทำให้บัญญัติธรรมบัญญัตินั้น ที่เป็นตัวฟ้องนั้น มีทางเลือกใหม่ โดยพระคุณ และเมื่อเรารับพระคุณธรรมบัญญัตินั้นก็ตายลง เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ ธรรมบัญญัตินั้นเป็นสามีที่ตายไปแล้ว เราจึงมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกับพระคุณผู้หญิงคนนั้นก็แต่งงานใหม่กับ ดูรูปนะครับ ขอรูปต่อนะครับ รูปแต่งงาน มือใหม่นะครับ เป็นมือที่จับมือเราด้วยความรักและทนุถนอม พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเราจะจับมือเราไว้และผูกพันกับเราไปตลอด ชีวิตของเราและนิรันดร์ และดูภาพ ต่อไปนะครับ เป็นภาพแห่งความรัก ที่เจ้าบ่าวคนนี้ทนุถนอมเรา มือเรานั้นคือมือที่อยู่ข้างใน และมือของพระเจ้าได้โอบมือเราไว้ด้วยความรักของพระองค์ ขอภาพเมื่อสักครู่ใหม่นะครับ ภาพมือที่เป็นรูปหัวใจนะภาพสลังเฮโยเนี่ยนะฮะ นะครับภาพนี้นะครับ พี่น้องเห็นภาพนี้ นี่คือ เราแต่งงานใหม่ กับ สามีคนใหม่ที่เรียกว่าพระคุณ สามีคนแรกที่เราไม่ได้ คิดจะแต่งงานด้วยแต่เราถูกคุมถุงชนสามีคนนั้นเรียกว่าธรรมบัญญัติหรือกฎศาสนา แต่เมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ สามีนั้นได้ตายจากเราไป เราไม่ได้อยู่ภายใต้กฎศาสนาอีกต่อไป เราได้มาแต่งงานใหม่กับสามีคนใหม่ที่เรียกว่าพระคุณเอเมนไหมครับพี่น้อง และพระคุณนั้นจะอยู่กับเรา ไม่ได้มาชี้สั่ง กดดันแต่ทนุถนอม ปกป้องดูแลและช่วยเหลือเรา ไหนใครอยากได้สามีแบบนี้บ้างชูมือขึ้น นะครับ เป็นภาพอุปมา และในภาพความเป็นจริง นะครับผมก็เชื่อว่าสุภาพสตรีทุกท่านก็อยากได้สามีแบบนี้ และสามีในห้องนี้ใครเป็นสามีในห้องนี้บ้างครับท่านจงเลียนแบบพระเยซูคริสต์ที่รักคริสตจักร นะครับจนยอม เสียสละทุกอย่างเพื่อเจ้าสาวคือคริสตจักร งั้นสามีที่ดีจะต้องรักภรรยาและยอมอุทิศตัวเองปกป้องดูแล เวลาเดินถนน ใครเดินด้านในใครเดินด้านนอกครับ ภรรยาดูด้านนอกหรือเปล่าครับ ปกป้องสามีไว้ <laughs> แล้วรถเฉียวก็เฉียวภรรยาก่อน นะครับ หรือเปล่าครับไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องดูแลปกป้อง ในภาพเวลานี้เรามาอยู่ในพระคุณ ธรรมบัญญัติได้ตายจากเราไปแล้ว ฉะนั้นสามีเก่าได้ตายจากเราไปแล้วเรามีชีวิตใหม่มีสามีใหม่ คือพระคุณของพระเจ้า นี่คือภาพที่พระวจนะพระคัมภีร์ได้อธิบายเราเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าพี่น้องครับ ผู้หญิงคนนี้ ยังกวาดบ้านดูแลบ้านเหมือนเดิมทุกอย่าง คนคนนี้ก็ยังอยู่ในความรักพยายามทำสิ่งดีเหมือนอย่างครั้งที่พยายามอยู่ในกฎศีลธรรม เขาก็ยังเป็นคนดีแต่เขากลับทำได้ดีขึ้นและทำด้วยความรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องถูกกดดัน และดำเนินชีวิต นะครับดูแลบ้านทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ทำด้วยความรู้สึก ได้รับความรัก คริสเตียนก็ยังดำเนินชีวิต เหมือนเดิม นะครับ เราไม่ถือพระคุณเป็นช่องที่เราจะทำความบาปไปโกหกไปทำร้ายคน แต่เรากลับ ถือโอกาสนี้ทำสิ่งดีมากขึ้น และเราได้ทำมากขึ้นเพราะอะไรฮะเราได้รับกำลังใจจากพระเยซูคริสต์ เราได้รับพระคุณจากพระเจ้าทำให้เรานั้นสามารถที่จะทำได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เอเมนไหมครับแต่การทำความดีครั้งนี้ไม่ได้ทำด้วยแรงกดดันว่า บาปหรือต้องทำความดีเพื่อสะสมไปสวรรค์ หรือไม่ทำแล้วจะโดนลงโทษไม่ใช่แล้ว นะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้ นะครับที่พี่มดมานำเราถวายทรัพย์ เราไม่ได้ถวายทรัพย์ หรือบริจาคสมัยก่อนเราเรียกทำบุญ เพื่อสะสมบุญกุศลเผื่อว่าจะได้ไปสวรรค์นั้นเราต้องทำเพราะอะไรครับเราจึงต้องเร่งแข่ง ทำให้มากทำให้มากทำให้มากทำไปก็ยังไม่ได้รับการันตีว่าจะได้ไปสวรรค์ แต่อย่างน้อยได้ทำ แต่ครั้งนี้เราทำ ไม่ได้ทำเพื่อกดดันตัวเอง ว่าเราต้องสะสมบุญ แต่เราทำเพราะเรารู้ว่า พระเจ้าอวยพรเรามาก แล้วเราก็ได้ถวายคืนกับพระเจ้าเพื่อเงินนี้จะเป็นพระพรต่อคนหนึ่งมากมาย ขยายแผ่นดินของพระเจ้า เราทำเพราะความรัก ไม่ได้ทำเพราะแรงกดดัน ไม่ได้ทำเพราะความกลัวจะไม่ได้ไปสวรรค์เพราะเราได้ไปสวรรค์อยู่แล้วโดยพระคุณรอดแบบฟรีๆไม่ต้องมีอะไรมาแลก เราทำความดีกับคนอื่น เหมือนในอดีต แต่สมัยก่อนเราทำเพราะอะไรครับกฎบังคับให้เราทำแต่ครั้งนี้เราทำเหมือนกันแต่ทำด้วยความรู้สึกมีเสรีภาพทำเพราะอะไรเพราะเรารักคน ทำเพราะเราอยากเป็นพระพรกับคน ทำเพราะอะไรครับ เรารู้สึกว่าเราอยากจะ ได้ให้ เพราะพระองค์ได้ให้เรามามากแล้ว สมัยก่อนเราเวลาเราให้ของบริจาคผมเคยโรงเรียนโรงเรียนวัดและโรงเรียนเทศบาล นะครับก็จะมี ชาวบ้านมาบริจาคของ คูลเลอร์น้ำ นะครับที่เป็นอลูมิเนียม บริจาคโดยนายนี่นี่นี่ นะครับเก้าอี้ทุกตัว บริจาคนายเท่านี้พัดลมทุกใบพัดลมมันมี3ใบพัด เขียนมาทุกใบเลยบริจาคนายคนนี้กำแพงแต่ละช่วง บริจาคคนนี้ 5,000 คนนี้ 2,000 คนนี้ ประตูห้องน้ำเปิดเข้าไป บริจาคโดยใครคนนี้ ทุกจุดเป็นจุดที่คนนั้น ติดชื่อนามสกุล ว่าเป็นคนให้ แต่พี่น้องที่รักครับ เราก็ยังให้เหมือนเดิม แต่การให้ครั้งนี้ ไม่ได้ให้ต้องเพื่อหวัง สิ่งตอบแทน ไม่ต้องหวังชื่อเสียงไม่ได้หวังเพื่อให้คนนั้นเห็น แต่เราให้เพราะอะไรครับ เพราะข้างในใจเราอยากให้แล้วเรามีความสุขในการได้ให้ เอเมนไหมครับพี่น้องนี่คือการที่เราได้แต่งงานใหม่กับสามีที่เรียกว่าพระคุณ เรายังทำเหมือนเดิมและทำมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ทำแล้ว ฟีลลิ่งมันต่างกันพี่น้องก็จริงไหมครับ นะฮะทำแล้วรู้สึกข้างในมันต่างความรู้สึกกันเลย เอเมนไหมครับพี่น้อง เอเมนนะครับอันนั้นทำเพราะความกลัวแต่อันนี้ทำเพราะความรัก และอยากจะทำนี่คือความแตกต่าง ที่พระเจ้าได้เปลี่ยนข้างในเรา วันนี้เราจึงเป็นคนใหม่อัศจรรย์ชีวิตใหม่นะครับ เอเมนใครรู้สึกดีครับที่ได้มาเป็น ภรรยาของพระคุณ เอเมนได้แต่งงานใหม่กับพระคุณเอเมนไหมครับเอเมนเราได้แต่งงานใหม่และใช้ชีวิตกับพระคุณของพระเจ้า เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าและดำเนินชีวิตใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะขอบคุณพระเจ้า อัศจรรย์มหัศจรรย์ชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ประการที่สอง นะครับ คือข่าวดี การปลดปล่อยและความโปรดปรานของพระเจ้าเมื่อเรามีชีวิตในพระเยซูคริสต์นั้น ชีวิตเราเนี่ยมีข่าวดีตลอดชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ พี่น้อง ตื่นมาตอนเช้าอยากได้ยินข่าวดีไหม หรืออยากได้ยินข่าวร้าย มักมีคนชอบพูดอย่างเงี้ยบอกมีข่าวดีและข่าวร้ายมาพร้อมกันอยากฟังข่าวอะไรก่อน <laughs> พี่น้องเราไม่เอานะครับ เรามีข่าวประเสริฐข่าวดีตลอดชีวิตของเราทุกครั้งที่เราอ่านพระคำทุกครั้งที่เรามาโบสถ์เราได้ยินข่าวดีเอเมนไหมครับ เราได้ยินข่าวดีเสมอ นะมีการปลดปล่อยชีวิตของเรานะมีแต่ความโปรดปรานที่เราได้รับจากพระเจ้า นะครับ